พริกกระเทียมค่ะ รากผักชีที่ตำไว้นะคะ แล้วก็กระชายค่ะ พริกไทยค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ใบมะกรูดค่ะ จะปรุงด้วยน้ำมันหอยค่ะ รสดีค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำล้างโคกน้ำค่ะ มะเขือค่ะ จากนั้นก็จะใส่ปลาค่ะ กุ้งค่ะ ปลาหมึกนะคะ หอยค่ะ สุดท้ายใส่ใบโหระพาค่ะ